Green Report วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับขยะนะคะ ติดตามรายละเอียดกับพี่บอยเลยค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อย่างที่ทราบกันครับว่าวันนี้เป็นเรื่องของปัญหาขยะอีกแล้วครับ เป็นการลักลอบทิ้งขยะริมแม่น้ำที่จังหวัดเชียงใหม่ครับ ซึ่งไม่ได้พบแค่ขยะทั่วไปเท่านั้นนะครับ ยังพบขยะติดเชื้อทั้งหน้ากากอนามัยและ ATK ใช้แล้วจำนวนมาก ติดตามเรื่องนี้กันครับ พิกัดขยะกองใหญ่พบบริเวณสะพานบ้านเกาะข้ามลำน้ำแม่ริมที่เชื่อมระหว่างบ้านขอนตาล ตำบลริมใต้และบ้านเกาะ ตำบลริมเหนือ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ขยะที่พบกระจัดกระจายส่วนใหญ่เป็นบรรจุภัณฑ์ใส่อาหาร เศษอาหาร ถุงพลาสติก ขวดน้ำ ไปจนถึงขยะชิ้นใหญ่อย่างที่นอนวัสดุก่อสร้าง ที่น่ากังวลและไม่คาดคิดว่าจะมีปะปนมาด้วยคือขยะติดเชื้อทั้ง ATK และหน้ากากอนามัยใช้แล้ว บางส่วนอยู่ในถุงขยะลอยอยู่กลางแม่น้ำ ลอยไปติดตามกอหญ้าริมตลิ่ง ชาวบ้านให้ข้อมูลว่าจุดนี้ค่อนข้างเปลี่ยวรกทึบ ห่างไกลบ้านเรือน จึงมักมีคนฉวยโอกาสช่วงเวลากลางคืนนำขยะมาทิ้ง หมักหมมจนส่งกลิ่นเหม็น และบางส่วนไหลลงสู่แม่น้ำอย่างที่เห็นนี้
จะสังเกตเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นขาจรที่เอามาทิ้งติดป้ายประกาศไว้บริเวณทิ้งขยะเนี่ยถ้าหากฝ่าฝืนก็จะปรับไม่เกิน สองพัน บาท
เราติดตามการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นหน่วยงานท้องถิ่นส่งเจ้าหน้าที่มาจัดเก็บขยะออกจากพื้นที่เพื่อความสะอาดถูกสุขลักษณะไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม และจะคัดแยกขยะบางส่วนที่เป็นเศษวัสดุก่อสร้างออก จากนั้นจะนำไปเผาทำลายหรือฝังกลบ
ถ้ายังมีคนที่ ลักลอบมาทิ้งอยู่ เราก็จะหาหลักฐานถ้าพอหลงเหลือ หลักฐานนะครับแล้วก็ถ้ามีเราก็จะดำเนินคดีตามกฎหมายนะในการปรับ
สำหรับแม่น้ำแม่ริมถือว่าเป็นลำน้ำสายสำคัญของชาวอำเภอแม่ริมที่ไหลจากต้นน้ำในอำเภอแม่แตงก่อนไหลลงสู่แม่น้ำปิงและก็มีน้ำไหลตลอดทั้งปีเพราะปัญหาสิ่งแวดล้อมรอไม่ได้ ทางเจ้าหน้าที่บอกนะครับว่าไม่ได้แค่จัดเก็บเท่านั้นนะครับแต่ว่าจะตามหาตัวผู้กระทำความผิดที่มีการลักลอบทิ้งขยะด้วยนะครับ
ก็ต้องย้ำคุณผู้ชมนะคะ อย่าง ATK ใช้แล้วเนี่ยถือว่าเป็นขยะติดเชื้ออันตราย เพราะฉะนั้นต้องทิ้งให้ถูกวิธีด้วยค่ะ ขอบคุณบอยด้วยนะคะ